มีมือของพี่มาแล้ว
เรามึงอ่ะ
อยากดวลมีดค่ะอยากดวลมีด
ใจว่าสัตว์
อยากดวลมีดพี่รักไปดิ
สรุปยังไงอ่ะแล้ว
คาเมรอนครับว่าคือคือจบจบเลยครับแล้วก็คาเมรอนก็โอเคที่จะจบเลยเขาจะได้ไปทำอย่างอื่นแล้วก็คุยว่าจะกระชับมิตรกันก่อนก่อนจบ หรือว่าจบแล้วก็กระชับมิตรกันเลยครับ
ใช่ครับพี่เฉินจะจะต่อให้พวกผมทั้งแก๊งแล้วพี่เฉินสามคนนะครับนะที่ตกลงกันไว้
เพื่ออะไรมึงเพื่อเพื่ออะไร
เอา
มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไร
ไอเลี้ยงไอเลี้ยงไอเลี้ยงไอสองอะไรอีกแล้วเลี้ยงไอสอง
มึงถุยอะไรใส่หูมันดิไอเรื่องอะไร
ดิฟันคู่หน้ามึงยาวไว้ไหม
โทษพี่
เอาแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมัน
โทษพี่โทษครับ
จบเร็วเร็ว
ยุ่ยครับตรงๆเลย
ฝั่งคาเมรอนก่อนดีกว่าครับ
ใช่ครับต้องถามเจมส์ด้วยครับวันนี้
เอางี้เอาจากฝั่งผมก่อน ถ้าเกิดฝั่งผมนะ ผมรู้สึกว่าเฟสเนี่ยคาเมรอนเหมือนเล่นกักกักอะพูดตรงๆว่าเฟสที่แล้วคาเมรอนเล่นสุดกว่านี้
ใช่เพจที่เราคำเล่าสุดกว่านี้นะ
ห้อยอันทะอะไรไปหรือเปล่า
เฮ้ยพันท้าไอ้สัตว์
เอาลองลองฟังเกม
กูมีมึงเอาของกูไปอมก่อนเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
ผมยิงไปร้อยนัดได้นะครับ ไม่มีกักอยู่แล้ว
นี่ผมรู้สึกมันผิดปกติอะที่อยู่ดีๆทำไมเจมส์ถึงไม่ปั๊มคืน
เหมือนจบเฟสแล้วมีอะไรต่อหรือเปล่า
อืมแล้วมันจอดมันมันจอดคือปั๊มได้แต่ทำไมไม่ปั๊มก็ไม่รู้
ปั๊มปั๊มผมก็ปั๊ม
ไม่พี่คิดมากผมว่าพี่คิดมากจริงปั๊มไม่ติดพี่
ไม่แต่ว่าปัญหาคือปัญหาคือตอนเฟสที่แล้วเจมส์ใส่สุดกว่านี้นะ
พี่ให้สองพูดว่าอย่าคิดมากพี่แซวมันโกหกพี่
เออมันโกหกเพราะว่าอย่างตัวไอ้สองขวดมีเพียงหกขวดจนจัดไปสอง
ไม่ผมไม่พี่จะแรกผมพกห้าสิบแต่ผมปั๊มไปแล้วสี่สิบโอเคครับ
เออเดี๋ยวเอาไปดิเอาไปดิ
เร็วไปเร็วไป
เรื่องเราเป็น
เอา
เตะตัดขาแม่งเลยอย่าเดิน
โทษครับพี่โอเคครับ
ผมผมผมเตรียมกันมาเล่นเล่นก็เล่นหมดเลย เตรียมกันมาเท่าไหร่ก็คือเล่นเล่นหมดเลยไม่มีไม่มีนี่หรอกไม่ไม่มีแบบกักไว้เล่นหลังเฟสหรืออะไรเพราะว่าผมไม่ได้มีเรื่องใครอยู่แล้ว
เฮ้ยเราไม่มีแต่คนอื่นเขามีกับเราเปล่า
ครับก็เรื่องของเขาครับ
ผมยิงไปร้อยนัดนะครับ
ไม่ได้อะไรแล้วนี่บอกก่อนเฉย
กักไว้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าคิดว่าจะมีเรื่องหลังจากนี้กระสุนหรือว่าสกรูมีขายนะติดต่อนี่นะ
อ่าเทสของพี่เปรมไปยืนที่เพชรบุรีดิ
ถ้าปืนถ้าปืนต้องของนะ
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉินเผื่อเขาไม่เห็นหน้า
อ๋อแล้วมันอ๋อไอ้เหี้ยเปลือง
เปลือง
ไอ้เชี่ยนี่ก็ให้ยิงไม่สงสารคนค้ากระสุนเลยสัตว์
ได้จริงก็อย่าติดต่อซื้อของนะซื้อของ
แล้วแล้วเนี้ยอันเนี้ยผมว่ามันขาดแล้วล่ะ มันเล่นไปมันก็แบบ
เฮ้ยพี่ยิงเดียวน้อง
ก็เลยแบบแล้วเจิดมาโอเคก็คือตรงล็อกพอดีผมก็ว่า
คือต้องยอมพี่เพราะว่าแข็งจริงพี่
ใช่
แล้วสรุปว่ายอมรับยังครับเนี่ย
ยอมพี่คือแข็งจริงแข็งจริงถามมาพี่
ไม่สองยังไม่พูดอีกเลยเรื่อง
เลี้ยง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 
เอามือ
ไปเนี่ยโหมึงอยากแหว่งไหม
ขอโทษพี่
ไอเรื่องมือเอาปากชนปากไว้ดิอย่าให้มันพูด
อะไรเพื่อนยังไงเดี๋ยวมองหน้าไม่ติด
เขาเอาเอาเอาเป็นแบบ
ครับเจมส์
ถ้าเป็นแก๊งชนแก๊งก็ได้ครับ แล้วเผื่อใครอยากโดนกับใครก็แบบคุยกันได้ผมว่า เผื่อแบบว่าเผื่อเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอสนับ
เรื่องพี่จบแค่นั้น
เมื่อกี้ผมเจอสนับใต้สะพานน่ะเขา
พี่เอาผมปะ
ขอโทษเนาะ
วิ่งหนีผมใหญ่เลยเผื่อเขาอยากแก้มือ
ตีตีพี่เต้นะพี่เต้
จุกเหรอจุก
อย่าอย่าไปเอ่ยชื่อดิเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเป็นพี่เต้
ไม่เป็นกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยลงมาเจอสนับเบี้ยว
งั้นเป็นอย่างนี้ไหมครับผมว่าเคลียร์เรื่องผมว่าเคลียร์เรื่อง dog tag
เฮ้ยเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน
ดีกว่าไหมครับเคลียร์เรื่อง dog tag กันไปก่อนเลยแล้วก็เคลียร์
ให้สภา
อะไรยังไงแล้วเราก็เล่นกันได้ยาวๆสภาจะได้ไปทำด้วยดีไหมครับ
โอเคได้
เผื่อแบบว่ามาเฟียอยากจะโดนมีดกับสกอตอะไรเงี้ย
แกเราเอา dog tag ไม้หมดเลยแกเราเอา dog
ไม่รู้ใครแทงใครครับ
เอามาเลย
ยิงหล่นลุย
เลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่งสี่เก้าครับ dog tag เอาไม้หมดเลย
โคตรฮาเลย
ห้าเก้าสามพีเตอร์ห้าเก้าสาม
สี่เก้า
ห้าเก้าสามพีเตอร์
แต่
เออตายตา
ตายตาว่ะ
เขินเขินเจอคนสวยเจอคนสวยโทษทีน้องผมเวลาเจอคนสวย
ลิ้นพันเลยทีเดียว
พอผู้หญิง
ไม่เป็นไรพี่
อะไรก็ได้อย่าเอากระหล่ำมาให้กูค้น
โอ้โทษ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 
เอาไงน้องเอาเหรอเอาเหรอขอโทษทีขอโทษที
พี่ฉุนเลขอะไรพี่ฉุน
รถอะรถใครมีไปเอามา
พี่ฉุนเลขอะไร
อ่ะหนึ่งสี่เก้าครับ
เขียนไปสามอันเองอะพี่รถผมอะ
ไปแล้วมึงกิฟต์ผิดเข้าตัวเกมห้าสิบล้านเกมบอกกูเล่นต่อเลย
เรื่องกินไม่ยังไม่พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่
พี่หลงผมสี่เก้าหนึ่งสี่เก้า
ดังนั้นในรอบ final ดูไว้ก็ต้องไปเจอกับโนโตเลียสนะครับ
เชื่อแรกเลยนะพี่หนึ่งสี่เก้า
ครับผม
ส่วนคาเมลอนจะได้ไปคุยกับยาจุกอีกทีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อที่จะ
ก็คือคู่ที่สามก่อนคู่ชิงใช่ไหมครับ
ใช่ยี่สิบสามคู่หาที่สามวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใครทำอะไรอ่ะ
ผมเปิดรถอยู่
เลขอะไรเลขอะไรขึ้นเลขอะไรเลขอะไร
สี่เก้าโจ๊กสี่เก้าครับสี่เก้า
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำ
ทั้งหมดเลยครับสี่เก้ามาให้หมดเลย
ไปไหนอ่ะเออเออพีเตอร์คู่เราไม่ไม่เสียเลยพีเตอร์
แล้วของจริงอยู่แล้ว
ไหนว่าทำไมมันคืนไม่ได้วะเลขอะไรนะ
มันนี่ก่อนน่วงมันน่วง
หนึ่งสี่เก้า
แล้วสรุป
แม่งผม
สภาซื้อไหมครับเนี่ยพี่เฉินยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยดีกว่าครับเดี๋ยวให้จบเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าสภาเขาซื้ออยู่แล้วเขาจองไว้แล้วล่ะนะ
น้องเก๊กฮวยแล้วกัน
สี่เก้านะเร็วสี่เก้าของใคร
ลงได้ครับ
ขาดอยู่
พี่อ้างแฝด
ผมพี่
แฝดลงค่ะแฝด
สี่เก้าหนึ่งสี่เก้ามาเร็วสี่เก้ากินมาเลยทั้งหมดเลยนะ
ที่เหลืออยู่กับหลอหลอให้เพียง
ก็จ้าตีหัวไหวพัง
ไปหรอ
วิ่งหน้าวิ่งหน้า
เก็บหลอ
อาบน้ำก่อนนะพี่
อยู่กับหลออีกพี่เขาบอกมาหลอ
หรอหรอเราแข่งกันไม่เฉินหรอ
ให้ไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ดวลต่อก็
หนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งสี่เก้านะครับ
โคตรมันเลยไปแรกเราโคตร
ขาดยังขาดอยู่อ่ะพี่
ยังขาดอยู่ครับ
น่าจะโจ๊กน่าน่าจะโจ๊กปะ
โจ๊กให้แล้วโจ๊กให้แล้ว
เอามาให้เลยมามาห้าห้า
ไอ้เกียร์มันขับรถไปเอา
ห้าห้าหนึ่ง
ใช่ปะ
โอเคไปเอาไปเอา
นี่มันช่วยเกียร์เราอยู่ครับ
บางเพื่อนเอาตั้งแต่ให้เฉิน
โดนกระทืบ
ไปแล้วไอ้ซัดกูก็มีเยอะตลอดเลย
ไฟเหล็กก็โคตรเดือด
เฮ้ยเย็นบัง
ไม่ไม่ต้องไปบน
เออฟัง
ไฮเวย์บนไฮเวย์ที่เขาคนละ
ไฮเวย์เดือดสุดแล้ว
เฮ้ย
พี่
ขอกูขอเฮลหนึ่งหนึ่งกับเฮียเกียร์ได้หรอ
มาทำไมเออกูขอเฮลกูขอเฮลกูขอเฮล
ขอเฮลหนึ่งหนึ่งกับเฮียเกียร์ได้หรอวะกูจะติดขอบ
พอเลย
ไอ้เฮีย
ว่าไงพี่
พี่เฉินเราลงไหนไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาคารากัน
ไหนบ้างบอกแล้วกิน
พี่เฉินเราลงไหนครับพี่เล่นเล่นเล่นแบบไหนกันดีพี่
ใครมีข้าวบ้างอ่ะขอข้าวหน่อยใครมีข้าวบ้างขอข้าวหน่อยดิ
แล้วไง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เรียนไปก็กินเกมมาตลอดน้อง
เอ้ยขอข้าวหน่อยมีใครมีข้าวไหมมีใครมีข้าวเปล่ามีใครมีข้าวเปล่า
เหี้ย
ขอข้าวหน่อย
ไม่มีตรงนี้เลยเดี๋ยวต้องวิ่งไปข้างหลัง
พอแล้วไม่ต้องเขาฮิวให้เขาฮิวให้ออกเลย
แยกกันสามแยกกันข้างหน้าน่ะ
มีใครมีข้าวไหมมีใครมีข้าวไหม
การพี่ผมจะสลบไหมเนี่ย
เขาสลบแล้วเพื่อนไปไหม
พี่แจ
เราก็สลบกันแล้ว
ขากูแข็งด้วยดิ
เฮ้ย
เหมือนจอห์นวิกเอ้า
อะไรวะ
ไปปะ
ไม่เดี๋ยวน้ำมีบัฟ
โอ้ย
บัฟอ่ะพี่บัฟ
ผมขอด้วยแล้วกันครับพี่ถ้างั้น
หิวข้าว
พี่ผมด้วยแล้วกัน
ผมผมก็หิวครับพี่บังผมก็หิวครับพี่ผมก็หิว
หิวข้าว
หิว
ผมด้วยผมด้วย
เอาด้วยเหรอ
เอาด้วยเหรอ
ผมด้วยผมด้วยผมด้วย
ไอ้พิงเจ็บเอาไว้พี่โอ้โห
เอ้าโอเค
ข้าวกู
ไม่เอาค่ะ
กระดาษงั้นมาขนาดนี้ผมด้วยแล้วกัน
ข้าวฉัน
มาขนาดนี้แหละ
ข้าวหมด
ผมไม่เอาผมไม่เอา
ฆาตกรรมมู
หนูไม่เอา
ข้าวหมดข้าว
ข้าวหมด
ปืนนั้นน่ะปล่อยเช่าไหม
ตอนนี้เฮลขอหนึ่งหนึ่งครับเฮลขอหนึ่งหนึ่ง
ถูกครับเฮลขอหนึ่งหนึ่งกับพี่เกียร์ครับ
เฮลเฮลหนึ่งหนึ่งครับ
เฮลขอหนึ่งหนึ่งกับพี่เกียร์พี่เฉินคือพี่เฉินต้องฟังเอางี้
คือเฮียเฉินต้องลองครับเฮียเฉินต้องลองนะ
พี่ดูแล
ได้เฮลตัวตัวไอเกียร์
โอเค
ไม่เอาพี่
เกียร์ลงเลย
ชน
ได้ต้องเอาเอาได้ไอเกียร์ไม่เอาพี่เอาเอง
เปิดเช้าตู้
พี่ลองต่อยเปล่าพี่ลองต่อยเปล่า
เอาเฮลเอาหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเฮลเว้ยเพื่อแก๊งต้องเอา
แก๊งเพื่อแก๊ง
ไม่ถ้าใหญ่เราต้องเอา
ไม่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเคลียร์
ตกใจ
ไม่ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ลงตัว ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ลงตัวไอเต้มาก่อนเลยมั้ยไอเต้มาก่อนเลยมั้ย
เต้มาก่อนเลยเต้มาก่อนเลย
เอาเอา
เต้ตัวตัวเนี่ย
เฮลเฮลเฮล
สนับเบาไม่เอาเอาไม้ไม้
เฮลมาเร็วออกมามานี่เฮลมา
เปล่าเฮลอ่ะ
มาเร็ว
เอาเฮล
มาพี่เกียร์มาพี่พี่เกียร์มา
พี่เกียว
ไม่ได้ไม่ได้คือ
ไม่ไหว
เชื่อเชื่อ
พี่ดูแดงเสมอ
ถ้าเฮียไม่เอาผมเอานะพี่เฉินถ้าเฮียไม่เอาผมเอานะ
พี่เฉินต่อย
พี่ดูแดงเสมอเว้ย
อะไรนะ
กูขอติดขอบสนามแล้วกัน
เป็นพี่อ่ะ
พี่ต่อยเปล่า
ใช่ใช่ใช่รอบเดียวใส่
ไอพี่เปลี่ยนไปแต่ผู้หญิงอ่ะ
ใช่ใช่พี่เกียร์ตึงมากโอเค
พี่ไม่เอาแล้ว
พี่เฉิน
เขาจะได้แพ้
พี่เฉินเขาขอท้าพี่หนึ่งหนึ่ง
เออพี่ไปพี่เฉินไป
เวงเวงเวง
เฮลมา
เฮียเน้นกระทืบ
เงียบเงียบ
ยาวยาวไม่ยาว
ทุกทุกคนต้องเงียบๆครับทุกคนต้องเงียบๆเอ้ยเฮลเปิดมายาวด้วยเฮล
พี่ถ้าคุณโดนต่อยเขาจะร้อง
เปิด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  shouting เลย
ถ้าคุณโดนต่อยเขาร้องไหม
สุดๆ
ถ้าคุณโดนต่อยเขาร้องไหม
เปิด shouting ด้วย
เฮลจะต่อยเมีย
เออไม่เป็นไรต้องตกใจ
ระวังตึง
ฮัลโหลไปไปยืนตรงนู้นแล้วพูดดิได้ยินเปล่า
อุ้ยกูแพ้ผู้หญิงอยู่แล้วเป็นประจำ
ตึง
ตึงครับเฮียบอกเลย
ใครครับใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
ตึงบอกเลยตึง
โอ้ยมีอะไรต่อ
พี่เองค่ะหนูพี่เองค่ะ
อันอันเนี้ยอันเนี้ยตึงปิ๊
ไม่รอนะ
ไม่เห็นได้หนักไม่เห็นได้หนักเลยงานเนี่ย
พี่เฉินเอาพี่เฉินเอาพี่เฉินเอา
ได้นี่พี่เฉินได้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เฉินรัวพี่เฉินรัวพี่เฉินรัวขอรัวพี่
พี่เฉิน
มาดิ
อารมณ์กูขึ้นเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยของ
พี่เฉินรัว
นี่ขนาดโดนต่อยนี่ขนาดโดนต่อย
ต่อยด้วยได้ไหม
ไม่ไหวแล้วพี่ผมขอดวลด้วยเฮ้ย
เฉินขอดูด้วยไหม
รัวรัว
พี่เฉิน
เซตติ้งหน่อยครับ
เฮียกูฟังไม่ไหวแล้วไอ้สัสฟังนานแล้ว
โอ๊ยพอแล้ว
เรียกชื่อพี่เฉิน
โอ้ยกระสับกระส่ายเลยกู
เรียกชื่อพี่เรียกชื่อพี่โอ้ยเรียกชื่อพี่เฉินโอ้ย
ไอ้เหี้ยบ้ากามจริงเหรอวะกูอยากรู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยขนาดนี้ยังจะถามอีกเหรอ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยเฉินซาดิสไว้สัตว์
โอ้ย
ไอ้แจ๊ค
กูอยากฟัง
พูดที่พี่เฉินเบาค่ะโอ้ย
ไอ้ใจโรคจิตไอ้สัตว์
พี่เฉินโดนแล้วพี่เฉินโดนแล้วสวยเฮลสวยเฮล
ไอ้เหี้ยเฉินโคตรโรคจิตเลยไอ้สัตว์
ลงไปพรลงไปพรลงโอ้ดีพี่ดีเจิดดีเจิดดีดี
พี่เฉินน้ำดีพี่พี่เฉินน้ำดี
พี่เฉินเบาพี่เฉินเบา
พี่เฉินน้ำดี
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้พี่เฉินเลี้ยงไว้แถวนี้เลี้ยงไว้แถวนี้
เบา
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
อีอี
โอ้โห
โอ้โหทำไมรีบสลบวะ
สลบไปจัง
เต้เดเต้เดเต้เดกับบิลลี่อะ
ไอ้ไม่ชอบไอ้พวกบ้า
เวลหนึ่งเลยนะ
หมอเรียกหมอดิหมอ
หมอมี
น้ารักษาน้ารักษาน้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 าใช้พร
หมออยู่หลัง
น้ามีพรด้วยเหรอวะ
พร
เต้เอาดิเต้มาดิเต้ไหนบินอ่ะ
อะไรตีแล้วเอง
ไม่เอาไม่อยากดูใครแล้วอยากดูพี่เฉินกับเมื่อกี้ต่ออ่ะ
แค่มึงดูสีสนับก็แตกต่างแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์
เอาเฮียกูฟังแล้วกูมีอารมณ์
จังหวะเนี้ย
ไอ้บิลลี่มันมาแล้ว
เฮ้ยสนับเหมือนกันอย่าคิดมาก
มีเปิดของพี่
มาแล้ว
เอาดิ
เรามึงอ่ะ
อยากดวลมีดค่ะอยากดวลมีดอยากดวลมีดพี่รักไปดิ
เฮ้ยโอ้โห
เอาดิที่ขวาแล้ว
คืออะไร
หน่วงเหรอวะ
เอาดิเพชรทหารเพชรทหาร
ใครตายแล้วใครตายแล้ว
เอาดิไอ้เหี้ยต่อยกันไปเอาดิต่อยไป
มันหน่วงมันหน่วงมันหน่วง
สนับสนับสนับ
แก๊กเดียวอ่ะแก๊กเดียว
เอาดิไอ้ไอ้ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมาดิไอ้ก๊อต
เราก็มาเฟียไปดิ
เขาเรียกผู้หญิงห้องผู้หญิงเขาท้า
เออ
เขาอยากโดนเขาอยากโดนเองอยากโดนเอง
พี่
ไม่อยากโดนมึงแทงเพื่อนไม่อยากโดนมึงแทง
เดี๋ยวผมขอสามพี่น้องหน่อยนะ
เออแต่กูว่าเขาอยาก
ได้ได้เลย
อุ้ย
กูขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูอยากโดนต่อ
เดี๋ยวกูเอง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 
ไอ้เหี้ยเขาข้างหน้าเขาแทงกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวหน่วงตายคู่
อีกทีคนละทีเนี่ยคนละที
ตายคู่ไม่ตายไอ้ก๊อตเหนียวตายคู่
หน่วงหน่วง
ตายคู่
เรียบร้อย
หน่วงจับ
ตายคู่
หน่วงตายคู่ชัวร์
โอ้ท่านั้น
เฮ้ยแต่มันเทิงแข่งกันไปแล้วนะ
โคตรแข็ง
ไม่มันหน่วงมันหน่วง
แล้วโคตรแข็ง
เฮ้ยพี่พี่เป็นมาเนี่ย
จบด้วย
บนด้วยอะ
แล้วมึงไม่เอาเขามาเลยก๊อต
เดินเดินมาโคตรเท่เลยสัส
เล่นไม่ไหวแล้ว
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
ปล่อยไม่เอาอะไรเลย
พี่ก๊อตมาเนี่ยพี่
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วมึงเด็ดยังเนี่ยกูจะไปกินข้าวแล้ว
ผมจะเสร็จแล้วขออีกนิดนึงเนี่ย
โอ้ไม่ลืม
มามาไฟท้ายเลยสิบเก้าสิบเก้ามา
พี่เฉินวัดกระเทียมหน่อยเปล่า
ไปทำละผมมีสิบเก้านะผมมีแค่สิบเก้านะ
พี่
หมดเลยนะ
ไว้ให้เขาหมดเลยให้เขาหมดเลย
มาหมดเลยมาหมดเลยเอาลงเลยสิบเก้าคนอ่ะปะพี่แพทมาช่วยด้วยคนนึง
มือเปล่าอ่ะพี่
เออพี่มือเปล่า
อาวุธอาวุธไม่ใช้ของไม่ใช้ยาไม่ใช้ยา
พี่มือเปล่าพี่มือเปล่าพี่มือเปล่า
ไม่ใช้เอง
ไม่ใช้เลย
กูได้
ยา
กูได้ใต้โต๊ะจากคาเมลอนนะ
พี่ต้อง
เอาเลยไอ้กูไม่ไม่ต้องใช้ปืนนะ ไม่ต้องใช้ปืน
ไม่ต้องใช้เพนไม่ต้องใช้ เอ ดี นะไม่ไม่ไม่ใช้
ด้วยเออไม่ต้องใช้
สรุปเป็นสรุปเป็นเท่าไหร่ไม่
ที่รักเราจะได้เคียงบ่าเคียงไหล่กันแล้วนะคะมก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 ออกออก
โอ้โห มาดาวดิครับ
บอกไปดิอันนี้แม่บอกไปดิ อันนี้แม่บอกไปดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงบอกให้กูช่วยไม่นี่กูช่วยไฟ
สรุปเท่าไหร่พี่สรุปกี่คนสรุปกี่คน
กูกลัวเต็มจำนวนเลย
คนอ่ะเรามีแค่นี้นะมียี่
ทำอะไรอ่ะ
โอเค
ไป
ไปดิ
วิ่งโถมเลยวิ่งเลย
ไม่แล้วแล้วเขาไม่ลงหมดอ่ะขวามือยังอยู่
สารเลยรออะไรอ่ะสาร
โอ้
สนับวิวสี่เหี้ย เอาดิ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 
วางเอาไว้วาง
อ้าวคุณหนี
กู
ตาย
พี่เป็นยัง
โอ้ย
จ้าจริง
โอ้ยได้ลืมแทง
สวย นี่ หลัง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 พี่
เฮ้ยไอ้สองหลัง
ไอ้เหี้ยกูกดผิด อันนี้ก็ใช่เหรอ
เขาบอกให้ช่วยนะเขาบอกให้ช่วย
เจนี่เพชร
เฮ้ย
ไม่ทำไมกูคนเดียวที่ไม่ตาย
มีมีพรครับคุณแม่ คุณแม่ต้องไปกลางวงเท่าไหร่
อยากเกิดบ้าง
อยากเกิด
ตรงนี้อยากเกิดเหงา
อยากเกิดต้องไปกลางวง
อุ้มกูไปที
อุ้มไปด้วย
แล้วผม
อุ้มผมไปด้วย
อุ้มกูไปด้วย
เอาไปเกิดด้วยครับ
ไปเกิดกลางวงด้วย เอาไปเกิดก่อน
พร
มาแล้ว
พร
แล้วกูเกิดแล้วกูเกิด
พร
เจอกันเจอกัน
เฮ้ยพร
พี่บิลลี่ใจเย็นพี่
ตายอะพร
อาวุธน่ะ
มึงคิดดูดิ
เก้าชีวิต
แล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมา
มือไปไหน
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วน้อง
โทษพี่
ตายกูตาย
ไอ้เมียวเอาไปเกิดหน่อย
โทษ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 สวยแล้วสวยแล้ว
เอ้าโอ้
ตายตายสองไอ้สัตว์มาดิ
ใช่มึงแทงกูด้วยเมื่อกี้
ตายสาม
ชุบผมด้วยค่ะ
อ่ายังไม่โดนนะเฮีย
ยังไง ยังไง ยังไง
เกิดหน่อยครับ
เอาคนหน่อย
ขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับ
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 ครับ